สวัสดีแฟนเพจนะครับวันนี้มาเจอกันวันพุธที่ 14 มิถุนายนนะครับก็จะมาวิเคราะห์วิจารณ์นะครับรายการศึกพลังใหม่นะครับที่เวทีราชดำเนินนะครับก็จัดโดยทีมงานกลุ่มพลังใหม่นะครับ JKN 18 ถ่ายทอดสดนะครับตอน 6:15 นะครับคู่ที่1นะครับเป็นการเจอกันของยอดอนุชาปอประจันศรีนะครับ วันนี้เจอกับเจ้าประกาศศึกแก้วสำริดนะครับ ราคาอยู่ที่ยอดอนุชาต่อ7สีนะครับยอดอนุชาต่อ7สีก็ชกกัน122นะครับ ยอดอนุชามา 121.9 ขาดไป 0.1 นะครับมวยจากหนองบัวลำพูนะครับซ้อมสประจันศรีนะครับ กองทัพอากาศภาคที่ 3 ที่เพชรบูรณ์นะครับก็เป็นเพชรมวยจังหวะฝีมือนะครับวงในมีลูกขวางหน้าอาวุธหนักแรง ผลงานมีชนะน็อกยกที่ 2 เจ้ามานะชัยนะครับ ชนะมานะชัยแล้วก็ชนะเจ้ายอดสนั่นนะครับ3ไฟหลังเนี่ยชนะรวดเลยขณะที่เจ้าประกาศศึกนะครับเมื่อเช้ามา 135.5 ลดไป 1.5 นะครับ มวยจากพัทลุงนะครับซ้อมที่แก้วสำริดนะครับมวยซ้ายครับประเภท เตะต่อยหนักแรงนะครับสปีดต้นจัดลุ้นนับน็อกนะครับผลงานก็มีแพ้เสือขาวนะครับแพ้เพชรแสน คมแล้วก็ไปชนะเจ้าเสาห้านะครับชนะน็อกยกที่4นะครับคู่นี้ยังชอบความสดความหนักของเจ้ายอดอนุชานะครับส่วนคู่ที่2นะครับเป็นการเจอกันของขุนพลน้อยสอสมหมายนะครับ <coughs> ขุนพลน้อยสอสมหมายนะครับวันนี้เจอกับเจ้าเพชรมังกรเกียรติไพศาลนะครับ ราคาอยู่ที่ขุนพลน้อยต่อ53นะครับขุนพลน้อยต่อ53เวทใหญ่เลยนะครับ140ปอนด์ ขุนพลน้อยนะครับ <coughs> ก็ มวยจากนครศรีธรรมราชนะครับผลงานก็มี ชนะเจ้านักชกต่างชาติก่อนหน้านี้ก็ แพ้คะแนนเจ้าก้องนภานะครับแล้วก็ไปชนะเจ้าก้องเกียรติขณะที่คู่ชกนะครับเจ้าเทพมังกรเกียรติไพศาลเมื่อเช้ามา 140.8 ลดไป 0.8 นะครับประเภทมวยเข่านะครับผลงานก็มีชนะน็อกยกที่3เจ้าโกนาเต้นะครับชนะพันกรและก็ไปแพ้น็อกยกที่3เจ้าเดชอัศวินนะครับเดชอัศวินคู่นี้ชอบไปที่เจ้าขุนพลน้อยนะครับขุนพลน้อยสอสมหมายนะครับส่วนคู่ที่3นะครับเป็นการเจอกันของแสงเทียนจิ๋วทีเด็ด99นะครับเจอกับเพชรแสนคมใหญ่เชยซีฟู้ดนะครับหรือว่าอเมืองกันตังนะครับ ราคาอยู่ที่เสมอแสงเทียนจิ๋วนะครับ <coughs> แสงเทียนจิ๋วมา 130.6 นะครับลดไป 0.6 มวยจากโคราชนะครับซ้อมอยู่กับทีมงานเฮียตีทีเด็ด99นะครับก็เป็นประเภทสูงยาวเข่าแหลมนะครับแสงเทียนจิ๋วเนี่ยผลงานมี พลิก แพ้คะแนนเจ้าศิลาเงินนะครับแล้วก็ชนะเจ้าลูกรักและก็ไปแพ้เจ้าจอมใจ ขณะที่เพชรแสนคมนะครับก็มวยจากจังหวัดตรังนะครับซ้อมใหญ่เชยซีฟู้ดที่จังหวัดตรัง ก็เป็นมวยเข่านะครับวงในดีปล้ำตีแข็งแรงนะครับผลงานมีชนะทวนทองนะครับชนะยอดปราบศึกและก็ไปแพ้น็อกยกที่2เจ้า ชิมงเอวาสปอร์ตนักชกจากประเทศญี่ปุ่นนะครับคู่นี้ชอบไปที่แสงเทียนจิ๋วนะครับแสงเทียนจิ๋วทีเด็ด99ส่วนคู่เอกนะครับยอดทองไทยสอสมหมายนะครับ เจอกับเพชรมณีสจารุวรรณนะครับหรือว่าพอหลักบุญเจ้าทองไทยนี่มวยรุ่นพี่เลยนะครับมวยจากเพชรบูรณ์ก็ ประเภทจังหวะฝีมือนะครับมวยขวาซื้อแปะเรียกอาจารย์เลยนะผลงานก็มีชนะชัยนะครับแพ้น็อกยกที่4แก้วกังวานแล้วก็ไปแพ้แก้วกังวานนะครับขณะที่เพชรมณีพอหลักบุญนะครับมวยจากอุบลนะครับซ้อมทีเด็ด99คู่นี้ราคาเรทอยู่ที่ยอดทองไทยต่อเสีย8นะครับเพชรมณีผลงานก็มีแพ้น็อกยกที่3บัวเขียวนะครับรายการ RWS ก่อนหน้านี้ก็เสมอโอท็อปนะครับแล้วก็แพ้ขุนหารเล็กช่วงหลังนี่ผลงานไม่สู้ดีเลยนะครับคู่นี้ชอบไปที่ยอดทองไทยนะครับฝีมือดีบรรยากาศหน้าเสือสิ่งแวดล้อมดูดีกว่านะครับคู่นี้ชอบไปที่ยอดทองไทยสอสมหมายนะครับสำหรับคู่เอกนะครับนี่คือมวยชอบของผมช่วงแรกนะครับรายการมวยไทยพลังใหม่ ตามต่อช่วงที่2นะครับก็ถ่ายทอดสดทางเพจกลุ่มพลังใหม่นะครับคู่ที่1นะครับก้องกรุงสอสมหมายนะครับ หรือว่าเจ้าฟ้าสว่างเดิมนะครับวันนี้ก็เจอกับเสือเพชรเกียรติฉัตรชัยนะครับราคาเรทอยู่ที่ฟ้าสว่างหรือว่าก้องกรุงต่อ53นะครับชกกันเวท135ปอนด์นะครับ สำหรับก้องกรุงนี่ก็เป็นมวยเข่านะครับวงในดีปล้ำตีแข็งแรงครับบู๊ดุดันเลยนะครับผลงานมีแพ้น็อกยกที่3เจ้าสมานชัยนะครับก่อนหน้านี้ก็ชนะน็อกยกที่2เจ้าเพชรเรืองฤทธิ์และก็ไปแพ้น็อกยกที่2เจ้าอีสานเหนือนะครับขณะที่คู่ชกนะครับ เหนือเพชรเกียรติฉัตรชัยนะครับเหนือเพชรเกียรติฉัตรชัยเนี่ยเมื่อเช้ามา 137.5 ลดไป 1.5 นะครับก็ประเภทจังหวะฝีมือหลักเหลี่ยมดีนะครับสำหรับเจ้าเสือเพชรผลงานมีแพ้ตะวันลุ่งนะครับก่อนหน้านี้ก็แพ้เพชรนารินและก็แพ้น็อกยกที่3เจ้ากุหลาบขาวนะครับ3ไฟหลังของเจ้า เสือเพชรเนี่ยแพ้รวดเลยนะครับขณะที่3ไฟหลังของเจ้าก้องกรุงเนี่ย ชนะ1แพ้2นะครับวันนี้ราคาเรทเปิดให้ก้องกรุงต่อ53นะครับคู่นี้ชอบไปที่ก้องกรุงนะครับก้องกรุงสอสมหมายนะครับส่วนคู่ที่2นะครับเบิร์ดเดย์ TBM ยิมนะครับ <coughs> วันนี้เจอกับชนะชัยชอชัดชัยนะครับ ราคาอยู่ที่เบิร์ดเดย์74นะครับเบิร์ดเดย์ก็มวยจากกระบี่นะครับซ้อม TBM ยิมอยู่กับทีมงานเสียตั้มนะครับเมื่อเช้ามา 111.2 นะครับลดไป 1.2 คู่นี้ชกกัน 110 นะครับ ผลงานก็มีแพ้น็อกยกที่2เจ้าซุปเปอร์แชมป์นะครับก่อนหน้านี้ก็ชนะน็อกยกที่2แซมสันและก็แพ้น็อกยกที่3เจ้าสมานชัยผลงานต้องบอกว่าลุ่มๆดอนๆนะครับชนะ1แพ้2ขณะที่คู่ชกนะครับเจ้าชนะชัยชอชัดชัยนะครับหรือว่าสิทธิ์3,000เมื่อเช้ามา 110.5 นะครับมาขาดนะครับขาดไป 0.5 นะครับขาดไป 0.5 ก็ ผลงานนะครับชนะชัยนี่ก็มีแพ้เพชรตังนะครับก่อนหน้านี้ก็ไปแพ้เจ้าสิทธิ์รักและก็ไปชนะเจ้าเดินชนนะครับก็3ไฟหลังนี่ไม่ต่างกันเลยนะครับชนะ1แพ้2ด้วยกันทั้งคู่นะครับแต่ว่าวันนี้ราคาเรทอยู่ที่เบิร์ดเดย์74นะครับเบิร์ดเดย์74คู่นี้ชอบไปที่เบิร์ดเดย์นะครับส่วนคู่ที่3นะครับเพชรทวีศักดิ์ สอหมื่นเสายิมนะครับวันนี้เจอกับเจ้าขงเบ้งสีโอปอนะครับเพชรทวีศักดิ์เจอกับขงเบ้งราคาอยู่ที่ขงเบ้งต่อนะครับขงเบ้งต่อ74นะครับ ไม่ใช่เพชรทวีศักดิ์ต่อ74นะครับขอไป เพชรทวีศักดิ์นะครับก็มวยจากนครสวรรค์นะครับซ้อมสอบุญมีฤทธิ์นะครับประเภทมวยขวาฝีมือดีนะครับผลงานก็มีแพ้เจ้าไม้นะครับแล้วก็แพ้น้ำเพชรน้ำคำแล้วก็ไปชนะน็อกยกที่4เจ้าลูฟี่นะครับก็3ไฟหลังของเจ้าเพชรทวีศักดิ์เนี่ยแพ้2ชนะ1ขณะที่ขงเบ้งนะครับขงเบ้งสีโอปอขงเบ้งก็มวยจากแปดริ้วฉะเชิงเทรานะครับซ้อมสีโอปอก็อายุ22ปีนะครับอายุ22ปีอายุเท่ากันเลยครับคู่นี้22ปีเท่ากัน ก็เป็นมวยขวาเข่าในดีปล้ำตีแข็งแรงนะครับสำหรับเจ้าขงเบ้งเนี่ยผลงานก็มีชนะน็อกยกที่4แสนคมนะครับชนะเจ้าเนรมิตและก็แพ้น็อกยกที่2เจ้าเพชรผาไทยนะครับ3ไฟหลังขงเบ้งชนะ2แพ้1นะครับวันนี้ราคาเรทอยู่ที่เพชรทวีศักดิ์ต่อ7สีคู่นี้ชอบไปที่เพชรทวีศักดิ์นะครับอ่ะมาดูคู่เอกนะครับไม้สอพูลสวัสดิ์นะครับ เจอกับมาเฟืองเกียรติทรงฤทธิ์นะครับราคาอยู่ที่ไม้ต่อ19นะครับไม้มวยจากกรุงเทพนะครับซ้อมแสงมรกตนะครับอายุ20ปีก็เป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือนะครับหลักเหลี่ยมดูดีกว่านะครับผลงานมีชนะเพชรทวีศักดิ์นะครับแพ้ขาวสดแล้วก็ไปชนะเจ้าเพชรอานัทนะครับชนะน็อกยกที่3 3ไฟหลังชนะ2แพ้1นะครับสำหรับเจ้าไม้ขณะที่คู่ชกนะครับมาเฟืองเกียรติทรงฤทธิ์นะครับเมื่อเช้ามา 112.2 ลดไป 0.2 นะครับลดไปนิดเดียวลดไป 0.2 ครับสำหรับเจ้ามาเฟืองก็มวยจากสุรินทร์นะครับซ้อมเกียรติทรงฤทธิ์อยู่กับทีมงานเสี่ยเบนเกียรติทรงฤทธิ์นะครับก็เป็นมวยเข่าเตะหนักต่อยแรงตัวนี้ก็บู๊แหลกเลยนะครับตัวนี้ก็กล้าแลกกล้าบวกตัวบวกเลยตัวนี้ประเภทสายบวกสายลุยเลยก็ผลงานนะครับมาเฟืองไฟล่าสุดก็แพ้นอกยกที่3เจ้าสกลพัฒน์นะครับก่อนหน้านี้ก็ชนะน็อกยกที่3เจ้าแดนพิฆาตนะครับแล้วก็ไปแพ้น็อกยกที่3เจ้าเตียวหุยนะครับคู่นี้ชอบไปที่ไหมนะครับชอบจังหวะฝีมือไม่แลกไม่มั่วนี่ผมว่ามีโอกาสเบียดชนะได้ปลายๆนะครับแต่ก็ระวังหมัดระวังศอกเจ้ามาเฟืองให้ดีนะเพราะตัวนี้ก็สายบู๊เหมือนกันแต่ถ้าให้เลือกก็ยังชอบไปที่จังหวะฝีมือแล้วก็หลักเหลี่ยมความเก๋าของเจ้าไม้นะครับไม้สอพูลสวัสดิ์นะครับนี่คือมวยชอบของผมวันนี้นะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ